พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอิสฮาก เฮอร์โซกในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลคนใหม่ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระท่านนายอิสฮาก เฮอร์โซกประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลนครเยรูซาเล็มในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งรัฐอิสราเอลข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสำเร็จและความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิสราเอลมีความร่มเย็นเป็นสุขและความรุ่งเรืองไพบูลย์สืบไปข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างประเทศไทยและรัฐอิสราเอลบนพื้นฐานแห่งความปรารถนาดีและความเข้าใจอันดีต่อกันจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศให้กระชับแน่นแฟ้นและเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว